วิธีการคำนวณหลังคาลอนคู่หรือหลังคาไฟเบอร์ซีเมนต์นะคะคำนวณยังไงเรามาดูกันค่ะ อย่างแรกเราต้องรู้ตารางเมตรของหลังคาก่อนนะคะ ว่าเราจะเอาไปมุงหลังคากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะคะ อย่างสมมติเรายกตัวอย่างเดิมเนาะเหมือนที่เราเคยทำกับ metal sheet คือสมมติหลังคากว้าง 3 เมตร ยาว 8 เมตรนะคะหลังคาไฟเบอร์ซีเมนต์มันจะมีบอกอยู่ในแคตตาล็อกอยู่แล้วนะคะว่า 1 ตารางเมตรใช้ประมาณกี่แผ่น เพราะฉะนั้นอย่างอันนี้เป็นหลังคากว้าง 3 เมตร ยาว 8 เมตรใช่ไหมคะก็เอา 3 เมตรคูณ 8 เมตร เท่ากับ 24 ตารางเมตร ถ้าเกิดเป็นหลังคาลอนคู่อะค่ะ กว้างอยู่ที่ 50 เซน ยาวอยู่ที่เมตร 20 นะคะ ก็จะใช้กระเบื้องประมาณ 2.22 แผ่นต่อตารางเมตร ถ้าเกิดเราใช้กระเบื้องขนาดเนี้ยเราก็เอา 2.22 แผ่นอะไปคูณกับตารางเมตรที่เราได้ได้เลย อย่างเช่น ในที่เนี้ยเราคำนวณออกมาแล้วใช่ไหมคะว่าได้ 24 ตารางเมตร ก็เอาไปคูณ 2.22 แผ่น 24 คูณ 2.22 ก็จะเท่ากับ 53.28 แผ่นค่ะ ก็ประมาณ 54 แผ่นนะคะ ลูกค้าก็เอาจำนวนนี้สามารถไปสั่งซื้อกับร้านค้าที่ลูกค้าต้องการได้เลย ก็คือถ้าเกิดเป็นหลังคาลอนคู่ขนาด 50 เซนยาวเมตร 20 ก็จะใช้ 54 แผ่นนะคะ ไอ้หลังคาลอนคู่ก็จะมี 2 ขนาดเนาะ ความกว้างเหมือนกันคือ 50 เซนแต่จะมีความยาว 2 ขนาดคือเมตร 20 กับเมตร 50 ถ้าเกิดเป็นเมตร 50อะค่ะ จะใช้ 1.71 แผ่นต่อตารางเมตร ลูกค้าสามารถจำตัวเลขพวกนี้ไปคูณได้เลยนะคะ มันก็จะง่ายมากๆ อย่างถ้าเกิดเป็นพื้นที่เดิมเนาะ24 ตารางเมตร คูณ 1.71 แผ่นต่อตารางเมตร มันก็จะได้เท่ากับ 41 แผ่นค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการคิดคำนวณแผ่นกระเบื้องคร่าวๆนะคะ ถ้าเกิดหลังคา 3 เมตร ยาว 8 เมตร ต้องใช้กระเบื้องลอนคู่กี่แผ่น ถ้าเกิดเป็น 50 เซนคูณเมตร 20 ก็จะใช้ทั้งหมด 54 แผ่นค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็น 50 เซนคูณเมตร 50 ก็จะใช้ทั้งหมด 41 แผ่นค่ะ ก็ลูกค้าก็ต้องดูก่อนเนาะว่าลูกค้าใช้เป็นรุ่นไหนตัวไหน แล้วก็เอามาคำนวณได้เลยค่ะ ง่ายมากๆ ถ้าเกิดลูกค้าอยากรู้วิธีการคำนวณสินค้าตัวไหนอีก คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปคำนวณสินค้าตัวนั้นให้ดูว่าใช้ยังไง แล้วก็ใช้ได้พื้นที่เท่าไหร่นะคะ